วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปรีวิวดาบ Dark Ascalon ดาบที่ rare ที่สุดใน Omini X และในประเทศไทยคนที่มีดาบนี้คือ CFILM V2 เพียงคนเดียวเท่านั้น ทุกคนเคยเจอปัญหานี้ไหม ลงดัน Ultimate แล้วตาย หา key เอเลี่ยนx ไม่ได้ หาเกาะเวบิกไม่เจอ ดาบ Ascalon ไม่ยอม drop สักที หรือว่าจะเป็นหาไอเทมต่างๆในเกมไม่ได้ แต่ว่าปัญหานี้จะหมดไป เพราะมี C Film Shop บริการรับฟาร์มไอเทมต่างๆใน Omini X ในราคาที่ถูกที่สุด การันตีโดย CFILM V2 สำหรับใครที่สนใจ สามารถทักเฟซได้เลย ลิงก์เฟซอยู่ใต้ description นะครับผม ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม C Film อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวดาบ Dark Ascalon นะครับขอบอกกันเลยนะครับว่าไม่เหมือนกับ Ascalon ธรรมดานะครับผมอันนี้คือดาบ Dark Ascalon นะครับผมก่อนอื่นขออนุญาตโปรโมทเซิร์ฟวีก่อนนะครับผมใครที่อยากจะเข้าเซิร์ฟวีนะครับตอนนี้ลิงก์ใช้งานได้แล้วนะครับผมสามารถทักเพจ Facebook ไปได้เลยนะครับไม่ใช่ทักส่วนตัวพี่มานะเฟซส่วนตัวของพี่นะครับผมเอาไว้สำหรับการฟาร์มเท่านั้นนะครับผมใครที่อยากจะฟาร์มนะครับผมก็สามารถทักเฟซส่วนตัวได้เลย และสำหรับใครที่อยากเข้า Discord นะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้ description นี้ได้เลยครับหรือว่าจะทักไปเอาที่เพจ Facebook ก็ได้นะครับโอเคมาพูดถึงดาบ Dark Ascalon กันดีกว่านะครับผมดาบนี้นะครับเป็นดาบ limited นะครับผมหรือว่าดาบ rare นั่นเองนะครับในตอนนี้นะครับผมไม่สามารถหาได้แล้วนะครับมันจะไม่เหมือนกับดาบ Ascalon นะครับผมอันนี้คือดาบ Dark Ascalon นะครับคือเหนือกว่า Ascalon ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับคือเป็นดาบอันดับหนึ่งที่ rare ที่สุดแล้วก็แรงที่สุดใน Omini X แล้วนะครับผมถ้าถามว่าพี่มีได้ยังไง พี่ได้ทำการไปขอผู้พัฒนา Omini X มารีวิวอีกแล้วนะครับผมเหมือน Alien X เลยนะครับอันนี้จะเป็นดาบ Dark Ascalon นะครับเพราะว่าในประเทศไทยนะครับไม่เคยมีใครรีวิวดาบ Dark Ascalon เลยนะครับเพราะว่าดาบนี้มันมีมาตั้งแต่ Omini X เปิดแรกๆเลยนะครับและก็ถูกเอาออกจาก Omini X ไปแล้วนะครับผมไม่สามารถหาได้แล้วนะครับสำหรับผู้เล่นในไทยนะครับผมคนที่มีดาบ Dark Ascalon ก็คือไม่มีเลยนะครับณตอนนี้ก็คือมีพี่คนเดียวนั่นเองนะครับคนที่จะมีก็คือคนโปรตุเกสกับคนบราซิลเนาะเพราะว่าเขาเล่นตั้งแต่ Omini X เปิดแรกๆเลยนะครับผมเพราะว่าก่อนที่คนไทยจะรู้จัก Omini X นะครับผม Dark Ascalon ก็ถูกเอาออกไปแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าเอาออกตั้งแต่ beta 4หรือว่า beta 3หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะของดาบก่อนนะครับผมดาบรูปทรงประมาณนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับมันจะเหมือนกับ Ascalon เลยนะครับแต่ว่าจะเป็นสีแดงตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นสีเหลืองทองเนาะมีเอฟเฟกต์สีแดงนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับสังเกตดีครับจะมีเลเซอร์หรืออะไรสักอย่างนะครับสีแดงหุ้มกรอบดาบอยู่นะครับอันนี้คือสวยมากนะครับอันนี้คือตัวดาบเนาะธรรมดาเนาะเมื่อเรากด skill Z นะครับผมจะเป็นการใส่เกราะสีทองแบบนี้แล้วครับแล้วก็เพิ่มเลือด 1,900 นะครับผมสังเกตดีนะครับตอนนี้เลือดผม 100 นะกดใส่ skill Z เป็นเลือด 2,000 นะครับผมเพิ่มเลือดเยอะมากนะครับคือเพิ่มเลือด 1,900 เลยนะครับแต่ถ้าเป็นดาบ Ascalon ธรรมดานะครับผมจะเพิ่มเลือดแค่ 1,400 นะครับผมก็รวมกับเลือดธรรมดาก็เป็น 1,500 เนาะแต่ว่า Dark Ascalon นะครับเพิ่มเลือดมาถึง 1,900 เลยนะครับผมเมื่อเราเปิดสัตว์เลี้ยงนะครับผมเลือดเราจะกลายเป็น 2,200 นะครับผมเยอะ มากๆเลยนะครับ ตอนนี้ทุกคนเขาอยากรู้ skill damage ของมันแล้วใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปลอง skill กับไอตัวทดลองมอนนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะใช้จุดซ้อมนะครับผมเป็นการลอง damage ของดาบ Dark Ascalon นะครับผม กด skill Z ฟึบการฟันของดาบ Dark Ascalon 1ทีนะครับสร้างความเสียหาย 90 นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็น Ascalon ธรรมดานะครับผมจะสร้างความเสียหายแค่ 70 นะครับผม อันนี้คือเพิ่มมา 20 damage เลยนะครับผม ฟัน 1 ทีเกือบตายนะครับผมสำหรับคนธรรมดาเนาะ ถ้าเราเอาไปฟันผู้เล่นใหม่ที่เลือด 100 นะครับผมจะฟัน 2 ทีนะครับผมเกือบตายนะครับ ฟันทีเดียวคือเกือบตายแล้วครับผม แล้วก็ต่อยอีกทีหนึ่งก็คือตายเลยนะครับ โอเคสำหรับ skill X นะครับผมจะเป็นการเอาดาบทุบลงแบบนี้นะครับผมสร้างความเสียหาย 150 นะครับผมค่อนข้างจะรุนแรงมากนะครับผม ส่วน skill C ของเขานะครับผมจะเป็นการหมุนดาบแบบนี้นะครับสร้างความเสียหาย 180 นะครับและเอฟเฟกต์ของดาบนะครับผมเหมือนจะเปลี่ยนไปตามพาสสีของนาฬิกาเนาะแต่ว่าพี่ไม่ได้เติมเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ damage เนาะฟันธรรมดาอยู่ที่ 90 นะครับผม skill X อยู่ที่ 150 นะครับผม skill C อยู่ที่อะไรโอเค skill C 180 นะครับผมเป็นดาบที่แรงที่สุดใน Omini X แล้วก็หายากที่สุดแล้วนะครับผมมันไม่ได้หายากหรอกครับแต่ว่ามันหาไม่ได้แล้วนะครับผมเป็นดาบที่แรงเนาะโอเคเดี๋ยวพี่จะไปลองตีดันให้ดูนะครับผมตีดันด็อกเตอร์แอนิมอลแล้วกันนะครับผมไป let's go กด E เข้าไปเลยนะครับผมเดี๋ยวรอมอนเกิดแป๊บนึงนะครับตอนนี้มอนก็เกิดไปที่เรียบร้อยนะครับผมดูนะฟัน1ทีนะเลือดมอน150ฟึบ คือ2ทีหายอะครับผมดาบ Dark Ascalon นี่มันแรงจริงๆนะครับแล้วมันเท่ด้วยนะครับผมว่ามันเท่ที่สุดเลยเท่กว่า Ascalon อีกนะครับผมอันนี้เป็นสีแบบออกแดงๆนะครับผมเหมือนแบบกษัตริย์ใส่เกราะทองครับผมมา ฟันฟึบโอ้โห skill X ทีเดียวเอ้ย skill C ทีเดียวจอดนะครับผมแอนิมอลเกิดหรือยังครับผม โอเค wave 4ฟับเรียบร้อยครับผม skill X ทีเดียวร่วง มาดิด็อกเตอร์แอนิมอลจะไหวหรือเปล่า เลือด500หรอ1 2 3 4 5 6 6 ทีตุยนะครับผมโหแรงจริงนะครับผมสำหรับ Dark Ascalon นี่ damage 90 นะครับผมคือแรงที่สุดแล้ว Ascalon ธรรมดาแค่ 70 เองนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับผมสำหรับดาบ Ascalon ธรรมดานะครับผมสามารถหาได้ที่ดันเลเวล 1450 นะครับก็คือดันของไอ้ปลาหมึกไดอากอนนั่นเองนะครับผมแต่ไม่ใช่ดาบนี้นะไม่ใช่ดาบนี้นะครับผมดาบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับมันจะเป็นดาบ Ascalon ธรรมดาสีฟ้าๆนะครับผมถ้าใครสงสัยนะครับก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆของพี่ได้นะครับรีวิวไว้หมดแล้วนะครับผม Ascalon ธรรมดาเนาะและใครที่ตี Ascalon drop นะครับผมก็ไปกด E เก็บได้เลยนะครับแล้วก็ตามพี่มาเลยนะครับผมไปที่ปราสาทของอัศวินอมตะนั่นเองนะครับผมมันจะอยู่แถวๆโซนนี้หรือเปล่าเนี่ยผมจะเป็นภูเขาแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะเจอกับ เขาเรียกอะไรอะปราสาทล่องหนนะครับผมแล้วก็การบินมาตรงนี้เลยนะครับผมโอเค ฟึบ ฟึบฟึบโอเคแล้วก็มากด E เพื่อดึงดาบนะครับมันจะมี Ascalon ธรรมดากับ Dark Ascalon นะครับผมแต่ว่า Dark Ascalon ตอนนี้ไม่สามารถหาได้แล้วนะครับผมก็คือไม่มีใครมีแล้วนะครับผมจะมีแค่ Ascalon ธรรมดานั่นเองนะครับแต่ว่าพี่ก็มีอะครับผมสำหรับดาบ Dark Ascalon อะแล้วมีคนเดียวด้วยอะอุ้ยอันนี้หยอกนะครับผมอันนี้หยอกหยอกขำๆเนาะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมข้อมูลหน่อยนะครับหลายคนนะครับที่เข้าใจผิดนะครับว่าการ drop ของ Dark Ascalon นะครับ 0.5% นะครับถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับถูกต้องครับผมแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับผมฟาร์มยังไงก็ไม่ drop นะครับเพราะว่าเขาเอาออกจาก Omini X ไปแล้วนะครับสำหรับดาบ Dark Ascalon นะครับถูกเอาออกจาก Omini X เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือดาบสีแดงอันนี้แต่ว่าดาบสีฟ้านี้ยังหาได้อยู่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับขอแจ้งหน่อยนะครับเผื่อบางคนเข้าใจผิดนะครับมันก็คือ Ascalon นั่นแหละพี่ไม่ใช่ครับมันคือดาบ Dark Ascalon นะครับผมและในตอนนี้นะครับผมพี่ก็จะเอาดาบ Dark Ascalon นะครับไปปะทะกับไดอากอนนะครับมาดูกันครับว่าจะไหวหรือเปล่ามาดูกันนะครับว่าดาบ Dark Ascalon ของผมนะครับจะสามารถปราบไดอากอนได้หรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวรอ มอนเกิดแป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับผมลูกกระจอก ลูกกระจอกหรอลูกกระจอกหรอเลือด600เลยเหรอพี่โอ้พี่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 ตีแรงจังกับพี่อุ้ยผมว่าไม่น่าไหวว่ะมอนมันเยอะนะครับแล้วมันเลือดเยอะด้วยนะครับ600อ่ะเปิดสัตว์เลี้ยงช่วยก่อนครับผมจะพยายามใช้ step นะครับผมตอนนี้เลือดผมเหลือ200นะครับผม ใช้สูตรนะครับใช้สูตรใช้สูตร ก็ไม่ไหวนะครับผมเพราะว่ามอนมันเลือดเยอะมากนะครับ600แต่ถ้าจะเอาไหวนะครับผมก็ต้องทำแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเราก็เขียวบอร์ดออกมาแบบนี้นะครับผมถ้าจะเอากับไดอากอนนะครับผมเราก็ต้องทำแบบนี้นะครับผมถ้าเพียวๆไปตียังไงก็ไม่ไหวนะครับผม แล้วก็ทำการใส่แอดคารอนนะครับผมแล้วทำการเปิดสัตว์เลี้ยงนะครับอุ้ยเปิดผิดโอเคแล้วก็ทำการตกโลกเลยนะครับผมสำหรับสูตรผมเนาะโอเคเมื่อเราตกโลกตุยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวรอเกิดแป๊บนึงโอเค bug หรือเปล่า โอเคเมื่อเราเกิดแล้วนะครับโอ้โหมาแต่ไกลเลยลูกพี่เอ้ยเปิดสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับผมแล้วก็กด Z นะครับใส่แอดคารอนเอ้ยใส่ Dark Ascalon นะครับผมลืมไปอันนี้มัน Dark นี่หว่าแล้วทำการกด T นะครับผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับผมบาบโอ้โห โอ้โห แม่ง โอเค take 2นะครับผมเมื่อเราตายไปที่เรียบร้อยนะครับผมไปทำการกดใส่แอดคารอนนะครับเอ้ย Dark Ascalon นะครับผมแล้วก็เปิดสัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วทำการกด T แปลงร่างนะไม่เอาไอตัวเมื่อกี้นะ โอ้โห มันก็จะมีดวงอะไรกับไอตัวนี้วะโอ้ คือแปลงร่างสองรอบแม่งได้ตัวนี้สองรอบโอ้โหตัวอื่นไม่มีเหรอพี่ โอเค รอบที่สามมา เปิดสัตว์เลี้ยงโอ้โหเพลงฟึบฟึบเปิดสัตว์เลี้ยงใส่ Dark Ascalon กด T ไม่เอานะรอบที่สามอ่ะ เออมันต้องอย่างนี้แล้วกด T คือล่างครับผม ฟึบโอเคผมตอนนี้เลือดผมก็ 4,300นะครับเลือดปกติอยู่ที่ 2,400นะครับผมอันนี้คือ bug นะครับผมคือ bug เลือดเนาะถ้าเราจะตีกับไดอากอนนะครับผมก็ต้องใช้ bug นี้นั้นนะครับผมแต่ว่าผมคงไม่ไปตีแล้วครับขี้เกียจนะครับผมแต่ผมว่าผู้พัฒนาน่าจะแกล้งผมหรือเปล่าคือล็อกเอเลี่ยน X ใส่นาฬิกาผม2รอบอะเมื่อกี้คือใครมันจะไปดวงดีแปลงร่างเป็นเอเลี่ยน X ได้2รอบวะทุกคนผมกด T สุ่มเอานะเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับดาบ Dark Ascalon นะครับผมตอนนี้นะครับคนที่มีในประเทศไทยก็คือพี่คนเดียวนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับดาบ Dark Ascalon นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีไอเทมใหม่ๆหรือว่า Alien X Ultimate Update นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการขอผู้พัฒนามารีวิวใหม่เนาะสำหรับ Ultimate Alien X เนาะถ้ามี skill แล้วนะครับอย่าลืมนะครับ 15,000 sub จะทำการรับเพื่อนนะครับอีก 1,000 sub เองนะครับผมก็อย่าลืมกด sub กันด้วยนะครับพอครบ 15,000 sub แล้วนะครับเดี๋ยววันเสาร์พี่จะทำการ stream นะครับผมก็รับเพื่อนทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย